เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของอาตมาพระสุชาติสุเมโทแห่งวัดหมวกแถว วันนี้ก็จะขอเชิญชวนนะ ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ช่วยกันรักษาศีลห้านะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันอาสาฬหบูชาและก็ต่อเนื่องด้วยวันเข้าพรรษา ฉะนั้นแล้วอยากขอเชิญชวนญาติโยมทุกคนทุกท่านเข้ามา ช่วยกันรักษาศีลห้า วันนี้ก็จะว่าด้วยเป็นกลอน แบบโคสัปปมาณิกาก็คือเป็นกลอนแหล่ ซึ่งอาตมาก็ได้ เป็นผู้ประพันธ์หรือเป็นผู้แต่งเอง เจริญพร สุนทรสวัสดิ์ พุทธบริษัท ญาติโยมทั้งหลาย รักษาศีลห้า อย่าให้ห่างกายรักษา กันไว้ หญิงชายทุกคน ศีลห้าข้ออย่าท้อรักษา ว่าศีลห้าข้อ อย่าท้อรักษาเพิ่มพูนบุญญาเพิ่มพูนแน่กุศล ว่ากุศล รักษากันไว้ ญาติโยมทุกคน ชีวิตรวยร้น ทุกคนละมั่งมีข้อหนึ่งปานา เอ่ย เอ่ย ข้อหนึ่งปานาเขาห้ามฆ่าสัตว์ในวัดนั้นนอกวัด ห้ามฆ่าทุกนาที ทั้งฆ่า มนุษย์เดรัจฉานก็ดีละเว้นนาชีวีข้อนี้สำคัญข้อสองอทินนา คือห้ามลักทรัพย์ ทำแล้วถูกจับ ว่าถูกจับจองจำมาทุกท่านสังคมมารังเกียจเอ่ย สังคมมารังเกียจเดียดฉันทุกวัน ว่าทุกวัน จดจำให้มันจำไว้ให้ดีข้อสามกามาเอ่ย ข้อสามกามาห้ามผิดนะลูกเมียทำแล้วพลเสีย อาจสิ้นชีวีเป็นข่าวทุกวันเออ เออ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 เอยเป็นข่าวทุกวันนาฆ่ากันนะน้องพี่ผิดศีลนาข้อนี้ตายทุกเวลาข้อสี่มุสา ห้ามพูดโกหก ทำแล้วดวงตก อับโชคเลยนะขาดความมั่นใจ ใครๆระอายามพูดออกมา มุสาทันละทีข้อห้าสุราเอ่ย เอ่ย ข้อห้าสุรา นั่นแปลว่าเรา นั่นแปล ว่าเรา พอกินนานแล้วเมา เคล้าขาดสติเพราะฤทธิ์สุราพากันไปเมืองผีบางคนน่ะโชคดีอยู่ในคุกสังเต ญาติโยมทั้งหลายฟังไว้เถิดนา ว่าเถิดนารักษาศีลห้าอย่ามัวโลเลศีลห้าติดกายอย่าได้โอเอ อย่ามัวลังเล เชชัยผลัดนาวันก่อนจบมาลาจากเออเออ เออเออเออเอยก่อนจบมาลาจากฝากไว้อีกครารักษาศีลห้าขอให้รวยนานนาน วันนานนานโชคชุนโชคนุลบุญละช่วยร่ำรวยทุกวัน ใครรักษาศีลห้านั้น ขอให้โชคดีเฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวยจนลำคาญลำคาญลำคาญเอ่ยขอให้มีแบงค์พันเต็มบ้าน ทุกทุกท่านเถิดนะ นาน และ ก็ขอฝากไว้นะคุณโยม นะ ขอให้ช่วยกันรักษาศีลห้าเพราะว่าศีลห้านั้น คือก้าวแรกนะที่จะทำให้ ชีวิตของคุณโยมดีขึ้น หรือดิ่งลง ฉะนั้นแล้วอยากให้คุณโยม แล้วก็ ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของอาตมานั้นช่วยกันรักษาศีลห้ากันไว้ ใคร รักษาศีลห้านะได้ตลอดยอดฝั่ง นะได้ตลอดรอดฝั่งก็ขอให้ชีวิตนั้นรวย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 สุขภาพแข็งแรงนะ คิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยเถิดสาธุเจริญพรต้อนรับวันเข้าพรรษาเจ้าค่ะ